ส่วนข่าวนี้ก็ต้องตามต่อเหมือนกันค่ะที่หนองคายที่บอกว่าไปเจอเป็นศพของชายปริศนาอยู่ในถุงดำแล้วเขาเอาเสามัดถ่วงน้ำคุณผู้ชมเจออยู่ที่แม่น้ำโขง แล้วพอดูข้างในเนี่ยคือมันมีรอยค่ะรอยเป็นรอยแบบปาดคอแล้วก็มีรอยแผลโดนแทงรวมทั้งหมด7แผลทีนี้ค่ะตอนที่ไปเจอลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหมว่าเชือกเนี่ยมันมัดอยู่แล้วมันเห็นเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นรูปร่างอันนี้ภาพมุมไกลไปหน่อยนะคะแล้วซูมเข้าไปก็จะเห็นว่าจุดที่เราชี้ลูกศรเขียวๆนั่นน่ะคือศพลอยตามน้ำโขงถึงแม้ว่าจะมีเสาที่เป็นเสาปูนถ่วงจะให้จมแต่ดูสิก็ลอยไปตามคุ้งน้ำอะค่ะ คลิปกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าในเอที่เป็นเจ้าของกระชังปลาเนี่ยเดินไปให้อาหารปลาช่วงเช้าเมื่อวานแล้วสังเกตเอ๊ะใครเอาถุงดำอะไรมาทิ้งตรงนี้เนี่ยแต่มันเป็นถุงดำที่แบบมัดเชือกเป็นรูปร่างเหมือนกับคนเลย นายเอบอกว่าตอนแรกคิดว่าอุ้ยใครแกล้งพิเรนเอาถุงดำมามัดลอยน้ำจะให้ตกใจว่าเป็นศพหรือเปล่าแต่พอเดินไปดูใกล้ๆสายตามันปรับโฟกัสให้ชัดขึ้นและจมูกมันทำงานค่ะเพราะว่าได้กลิ่นเหม็นมาเลย ในถุงดำเนี้ยไม่ใช่ใครเล่นพิเรนแล้วแหละแต่น่าจะเป็นศพจริงๆเลยรีบแจ้งให้ตำรวจมาตรวจสอบค่ะ
ที่เห็นที่ ตรงหัวครับเป็นมัดเป็นกระจุกมัดด้วยเชือกหลายรอบมากแล้วก็ถัดลงมาที่คอก็จะมัด ตรงคอแล้วก็ ลักษณะเหมือนกับกอดอกไว้ แล้วก็เป็นลักษณะแขนนะดูจากในถุงดำนะครับแขนกอดอกไว้แล้วก็มัดตรงขาลงไปจนถึงเท้า
แล้วถุงดำเนี้ยค่ะก็ลอยไปตามคุ้งน้ำลอยไปตามกระแสน้ำเจ้าหน้าที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเนี่ยนะคะก็ต้องเอาเรือไปลากถุงดำเนี่ยขึ้นฝั่งก่อนแล้วก็ให้ตำรวจจากโรงพักโพนพิสัยให้คุณหมอมาตรวจสอบปรากฏว่าจากการตรวจสอบดูเนี่ยนะคะศพเนี่ยถูกห่อด้วยแผ่นพลาสติกสีดำแล้วก็ห่อด้วยสแลนสีฟ้าขาวเนี่ยทับอีกชั้นหนึ่งคุณผู้ชมมัดเชือกแบบเมื่อกี้อะค่ะที่ทางเจ้าของกระชังเนี่ยเขาอธิบายให้ฟังว่ามันมัดเป็นกระจุกมัดหลายรอบแล้วก็ถัดลงมามัดตรงคอมัดเหมือนกับกอดอกไว้อะแล้วหลังจากนั้นก็มาเป็นแขนมาเป็นขาจนถึงเท้า
ถุงดำลอยมา
ซึ่งนอกจากนั้นเขายังเอาเสาปูนซีเมนต์ที่คุณผู้ชมเห็นบนท้ายกระบะเนี่ยแหละค่ะภาพขวามือเนี่ยนะคะถ่วงเอาไว้คือกะว่าให้ศพมันจมไปในน้ำจะได้ไม่มีใครรู้จะได้ไม่มีใครเห็นแต่พอแกะออกมาดูก็รู้ว่าเป็นศพผู้ชาย มีอะไรที่มันเป็นสัญลักษณ์หรืออะไรที่มันเป็นตำหนิบอกได้บ้าง มีแหวนค่ะแหวนทองเหลืองอยู่ที่นิ้วก้อยด้านขวาแล้วสภาพศพคือใส่กางเกงขายาวใส่แค่กางเกงนะคะ แล้วสภาพมันก็เปลี่ยนรูปไปพอสมควรแล้วล่ะค่ะมีกลิ่นเหม็นแล้วแหละ มีแผลโดนแทงไม่ต่ำกว่า7แผลตรงหน้าผากตรงหน้าท้องตรงชายโครงแล้วก็ที่มือส่วนที่คอเนี่ยก็มีแผลถูกปาดด้วยของมีคมรอบลำคอเลยนะคะน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า5วัน ซ้ายมือนี่คือแหวนทองเหลืองที่ว่านะคะ ทีมข่าวเที่ยงไทยรัฐทีวีค่ะไปคุยกับทางผู้กำกับที่สภ.โพนพิสัยหน่อยพันตำรวจเอกสุรกิจ ซึ่งท่านบอกว่าคดีนี้ ชัวร์ฆาตกรรม
อืม
ตอนนี้ตำรวจยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าคนตายน่ะเป็นคนไทยหรือต่างชาติคือรู้แล้วแหละว่าเป็นผู้ชายก็จะต้องส่งศพไปชันสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นอีกทีนึง สักอาทิตย์หนึ่งอะค่ะถึงจะรู้ผลว่าโดนฆ่าสรุปคือโดนแบบไหนแทงแล้วตายปาดคอแล้วตายหรือว่าถ่วงน้ำแล้วตายคนตายที่บอกว่าเป็นผู้ชายเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่อันนี้เดี๋ยวต้องรอผล แล้วเสาปูนซีเมนต์ที่คุณผู้ชมเห็นว่ามาใช้ถ่วงศพเนี่ย น้ำหนักเสาประมาณสัก50กิโลกรัมเป็นเสาที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานที่แรกเราจะไปตรวจสอบดูไง
ครับ
มันจะมีแบบว่าเป็นการปั๊มตัวหนังสืออะไรไว้ไหมจะได้บอกได้ว่ามันมาจากไหนเสาเนี้ยชาวบ้านเขาจะมาปักเป็นรั้วจะมาปักเป็นกำแพงบ้านคุณผู้ชมนึกถึงภาพนะเวลาที่เราไปใน
อืม อา
เสาเห็นปักแบบนี้ไปตามต่างจังหวัดแล้วก็จะมีขึงรั้วลวดหนามคุณจำได้ใช่ไหม
อาใช่ๆจะตั้ง อาจำได้ครับ
เนี่ยลักษณะประมาณแบบนี้ค่ะน้ำหนักของเสาที่มันหนักมากอ่ะเวลาถ่วง ลงในแม่น้ำมันจะจมลึกขนาดไหนหรือมันจะจมลงไปแต่ไม่ถึงก้นข้างใต้แต่มันไหลตามต่อได้อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนแหวนทองเหลืองค่ะที่ศพสวมไว้ตรงนิ้วก้อยขวาเนี่ย จากการสังเกตเป็นแหวนทองเหลืองเก่าแล้วก็มีเหมือนกับอักขระตัวอักษร
อืม
ของ ไม่ใช่บ้านเราอ่ะ
อ้อเนี่ยๆๆแบบนี้ใช่ไหม
เนี่ยน่าจะเป็นตัวอักษรเหมือนกับภาษาแบบทางสปป.ลาวอะค่ะ
อ๋อเพื่อนบ้านเราอะเหรอ
ใช่ใช่ไม่รู้ว่าจะเป็นของสำนักอาจารย์ใดๆหรือเปล่าคือยังไม่ฟันธงตรงนี้นะซึ่งเดี๋ยวของกลางในคดีทั้ง2ชิ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสาปูนซีเมนต์หรือว่าแหวนทองเหลืองเดี๋ยวต้องรอจากผู้เชี่ยวชาญมาพิสูจน์อีกทีหนึ่งค่ะ
ตำหนิรูปพรรณที่เนื้อตัวร่างกายเนี่ยก็ไม่มีรอยสักไม่มีเอกสารที่จะแสดงเลยว่าเป็นคนไทยหรือคนลาวหรือคนจีนยังไม่มีนะครับแต่สิ่งบ่งชี้อย่างหนึ่งคือเขาสวมแหวนที่บริเวณนิ้วก้อยของมือขวาเป็นแหวน ออกคล้ายๆสีทองเหลือง นะครับคล้ายๆเป็นอักขระของ อาจารย์สำนักอะไรต่างๆเนี่ยฮะแต่เราก็ไม่ฟันธงแล้วครับเรามองจากภาพภายนอก
นี่ไงคะผู้กำกับที่บอกกับทีมข่าวเที่ยงไทยรัฐทีวีหลังจากที่เราอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ติดต่อไปถามผู้กำกับให้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่า
สำหรับ
จากข้อมูล
นะครับตอนนี้เราก็
ชุดสืบสวนเนี่ยเขาบอกว่าพฤติการการก่อเหตุการฆาตกรรมลักษณะนี้
คาดการณ์ประมาณ 90% ว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรม
ไม่พบในประเทศไทยนะ เพราะฉะนั้นศพที่เห็นลอยอยู่ในแม่น้ำโขงนี่อาจจะ โดนฆ่าจากที่อื่นแล้วจับถ่วงน้ำแม่น้ำโขงไหลมาตามกระแสน้ำหรือเปล่าแล้วมาถึงจุดตรงนี้ค่ะมันเป็นที่ที่เปลี่ยวด้วยไม่มีบ้านคนมีแต่อะไรอะที่มองไปสวนปาล์มสวนยางพาราแล้วก็ในรอบอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเอ๊ะท่านคะมีคนมาแจ้งความไหมอะว่ามีคนหาย ซึ่งตำรวจบอกว่ายังไม่มีใครมาแจ้งความ ยังไม่มีเจ้าหน้าที่จากทางฝั่งสปป.ลาวมาประสานเรื่องคนหายด้วยดังนั้นใครที่ดูข่าวนี้อยู่หรือว่าข่าวนี้ตัดไปลงออนไลน์ฝากแชร์ด้วยนะคะเผื่อญาติพี่น้องของใครสูญหายจะได้ติดต่อมาที่สภ.โพนพิสัยอ๋ออีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเมื่อคืนนี้ค่ะทางญาติเนี่ยมีญาติ สองคนโทรมาหาพนักงานสอบสวนด้วย
อืม เออเป็นไงฮะ
คือเขาบอกแบบนี้คุณคิงคุณผู้ชมว่าญาติของเขาเนี่ยหายตัวไป3วันละ แต่สิ่งที่ให้ข้อมูลกับตำรวจอ่ะเขาบอกว่าพิกัดสุดท้ายอ่ะอยู่แถวๆบึงกาฬเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอเรื่องของการชันสูตรก่อนว่าผู้ตายที่บอกเป็นผู้ชายเนี่ยใช่คนไทยหรือเปล่าหรือถ้าเกิดว่าใช่คนไทยเอาจะได้ไปเรียกคนที่เขาตามหาญาติมาสอบปากคำเพิ่มเติมจะได้รู้ว่าเอ๊ะใช่ญาติของเขาที่หายตัวไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ศพปริศนายังคงต้องหาคำตอบอยู่นะคะ
อืม